ให้อ่านว่า อ อึ อึ มีอึ มาดูตัวละครนะคะ ชาลี ตาสี ลูลู อ อึ อึ อ อึ อึ มีอึ มีอึ ตาสีโมโห ตาสีโมโห ดูสิ สอเสือใส่สระอินะ สออิสินะคะ ถ้าซอโซ่ใส่สระอิ ซออิซินะ ดูสิ มีอึในนา ดูสิ มีอึในนา รออึรึ รออึรึ ดูรึ ดูรึ ตาสีดุลูลู ตาสีดุลูลู ดูรึ อึแกนะ ดูรึ อึแกนะ ลูลูเซไปในคู ลูลูเซไปในคู ปอโอโป ปอโอโป โปะยา โปะยา ชาลีเอายา ชาลีเอายา มาโปะขาลูลู มาโปะขาลูลู ลูลูดีใจ ลูลูดีใจ ชาลีเอายา ชาลีเอายา มาโปะขา มาโปะขา